สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีเมถุนทุกท่านด้วยนะคะกลับมาพบกับอาจารย์แนตตี้จี้จุดดวงเช่นเคยในรอบนี้ก็จะเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตาระหว่างวันที่ 16 จนถึงวันที่ 31 มีนาคมของชาวลัคนาราศีเมถุนหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มิถุนายนจนถึงวันที่ 14 กรกฎาคมแต่ถ้าหากท่านผูกดวงวางลัคนาตามระบบโหราศาสตร์ไทยแล้วได้ลัคนาสถิตราศีเมถุนคำพยากรณ์ที่อาจารย์จะให้ไว้นี้นะคะจะมีความชัดเจนและแม่นยำมากยิ่งขึ้นด้วย ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีเมถุนคือดาวพระพุธได้โคจรได้ตำแหน่งประและนิจด้วยร่วมกับดาวพระอาทิตย์ได้คู่วิชาการร่วมกับดาวพระพฤหัสบดีได้คู่สติปัญญาในภพกัมมะประกอบกับมีดาวพระอังคารนะคะโคจรทับจุดเกิดของท่านอยู่ที่ภพตนุแปลว่าตัวท่านได้เกณฑ์ที่ดีเด่นในทางโหราศาสตร์ไทยเราเรียกว่าเอกนักละเกณฑ์นับว่าเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีเมถุนจะคึกคักขยันตั้งหน้าตั้งตาลุยกับงานหรือสิ่งที่ท่านกำลังทำอยู่ท่านจะได้พบได้เจอเพื่อนหรือได้เจอสังคมใหม่ๆเข้ามามีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับท่านหรือมิตรที่ท่านมีจะคอยเกื้อกูลเกื้อหนุนท่านค่อนข้างดีด้วยจะทำอะไรก็จะได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีบางท่านนะคะขยันชนิดที่เรียกว่าหอบงานกลับมาทำที่บ้านหรือใช้ชีวิตสิงอยู่ในที่ทำงานมากกว่าที่บ้านบางท่านก็อาจมีเรื่องของการทำสัญญาเกิดขึ้นอาจจะเป็นในเรื่องของการงานหรือที่ทางทำมาหากินหรือที่อยู่อาศัยของท่านด้วยต้องบอกเลยว่านับเป็นช่วงครึ่งเดือนหลังที่ชาวลัคนาราศีเมถุนจะหยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองมีความสำเร็จมาจากสิ่งที่คิดสิ่งที่ลงมือทำแถมจะมีโชคลาภเข้ามาหาตัวท่านอีกด้วยเรียกว่าโชคลาภทับตัวนะคะโชคลาภในที่นี้อาจจะเป็นโชคจากการเสี่ยงหรือการทำอะไรที่ทำแล้วได้มากกว่าคนอื่นเขาหรือมีผลตอบแทนที่ดีกลับมาหาตัวเราก็ได้ระยะนี้อาจจะมีการเดินทางบ่อยเดินทางแล้วดีนะคะจะมีโชคหรือมีสิ่งดีๆติดต่อเข้ามาหรือมีข่าวดีเข้ามาโดยปกติแล้วชาวลัคนาราศีเมถุนจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบอยู่เฉยนะชอบมีการเคลื่อนไหวอยู่แล้วและในช่วงนี้ท่านเองจะทำอะไรมากกว่าหนึ่งอย่างด้วยในเวลาเดียวกันเรียกว่าทำอะไรพร้อมกันได้และไปได้ดีอีกด้วยแต่สิ่งที่อาจารย์อยากจะเตือนชาวลัคนาราศีเมถุนก็คือ ท่านต้องระวังในเรื่องสุขภาพ อาจจะเกิดจากการเดินทาง หรือทำงานหักโหมมากจนเกินไป ไม่มีเวลาพักผ่อน บางท่านอาจอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลง โยกย้ายที่อยู่ที่ทางทำมาหากินหรือที่ทำงาน ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีเมถุนจะอยู่ในช่วงของการต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาที่ต้องคอยแก้ไข หรืออยู่ดีๆก็มีอุปสรรควิ่งเข้ามาทดสอบท่าน หรืออาจถูกยัดเยียดในสิ่งที่ท่านไม่ใช่หน้าที่ไม่ชอบ แต่ก็ต้องทำอาจารย์บอกเลยว่า ยิ่งมีปัญหานะ ยิ่งมีอุปสรรค ยิ่งมีศัตรูในที่เนี้ยศัตรูหมายถึงว่าที่เกิดเองตามวาระที่ท่านไม่ได้ไปสร้าง หรือไปหาเรื่องใครแบบเนี้ยสิ่งเหล่านี้นะคะจะนำมาซึ่งโอกาส หรือเรียกว่าอุปสรรคปัญหามาให้ลาภก็ได้ หรือศัตรูมาให้ลาภก็ได้ ยิ่งมีเรื่องพวกนี้นะ ชาวลัคนาราศีเมถุนในช่วงนี้ยิ่งจะเจริญเอาเจริญเอาศัตรูทำอะไรไม่ได้ และชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ จะจัดการกับปัญหาอุปสรรคต่างๆได้สำเร็จ ท่านใดที่ต้องอยู่กับพวกเครื่องจักร เครื่องยนต์กลไกของมีคม ระยะนี้นะต้องระมัดระวังให้มาก ระวังอุบัติเหตุมาจากสิ่งเหล่านี้ด้วย ห้ามประมาทเลยนะ และระยะนี้ชาวลัคนาราศีเมถุน จะติดทำอะไร ไวใจร้อน มุทะลุตรงจุดนี้หากมากเกินไป เกินพอดีเนี่ยจะเป็นผลเสียกับตัวท่านเองด้วย ทางด้านการเงินในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะ สภาวะทางด้านการเงินของชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยต้องบอกเลยว่าหาเงินง่าย หมุนเงินคล่อง หยิบจับอะไรก็มักจะมีลาภผลมีรายได้เกิดขึ้น สภาวะความอึดอัดกดดัน ติดขัดล่าช้าในเรื่องของการเงินจะค่อยๆหมดไป นอกจากนั้นแล้วนะ เป็นช่วงที่มีโชคลาภเข้ามา บางท่านอาจได้รับการโปรโมท ได้รับตำแหน่ง ได้ปรับตำแหน่งหรือปรับเงินเดือนขึ้นอีกด้วย ช่วงนี้ใครที่ทำยอดอยู่นะคะ จะปิดยอดทำยอดได้ ได้ค่าคอมมิชชั่น ได้ค่าเปอร์เซ็นต์ในหน้าส่วนแบ่งต่างๆ แต่ต้องลงมือ ลงแรงทำมาก ทำมากได้มาก ทำน้อยได้น้อย ไม่ได้มาง่ายๆ แต่มันจะมาอย่างแน่นอน โดยมากแล้วจะมาจากการลงมือลงแรง มาจากฝีมือของท่านล้วนๆเลย บางท่านก็ได้เงินจากเรื่องธุรกิจที่ทางบ้าน หรือการให้เช่า โดยเฉพาะรายได้นะคะ จากการเป็นตัวแทนนายหน้าเนี่ย รับงานคนอื่นมาทำ หรือเป็นงานจ็อบระยะสั้น ทำแล้วจบรับตังค์หรือธุรกิจต่างชาติต่างประเทศ ฝ่ายจัดซื้อสินเชื่อไฟแนนซ์ หรือพวกสายช่างสายราชการเหล่านี้ หรือนำเข้าส่งออกพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของต่างถิ่นต่างแดนเนี่ย ช่วงนี้นะจะมีรายได้เข้ามาค่อนข้างดีด้วย เรียกว่าอาชีพเหล่านี้จะทำเงินทำทองให้กับท่าน หรืออาชีพต้องมีการแข่งขัน มีการประมูล ยิ่งมีคู่แข่งยิ่งได้เปรียบยิ่งมีเกณฑ์ชนะ ซึ่งอาจารย์บอกแล้วว่าศัตรูจะให้ลาภแข่งขันอะไรก็จะชนะด้วยนะคะ บางท่านก็อยู่ในช่วงของการอาจจะไปทำเรื่องของการกู้หนี้ยืมสินเพื่อซื้อหลักทรัพย์ หรือเพื่อความมั่นคงกับตัวเองด้วย ในมุมกลับกันใครเป็นหนี้อยู่นะ ก็อาจจะถูกทวงหนี้ได้ในช่วงนี้ ในวันที่ 23 มีนาคม ดาวพระเกตจะโคจรเข้าภพพันธุ ตามมาด้วยวันที่ 30 มีนาคม ดาวพระพุธ ดาวประจำตัวของท่านจะโคจรเข้ามาร่วมกับดาวพระศุกร์ได้คู่เจรจาวาจาเป็นทรัพย์ และดาวพระราหูซึ่งเป็นคู่ศัตรูใหญ่ในทางโหราศาสตร์ทำให้ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีเมถุนอาจมีเหตุให้ต้องเดินทาง หรือมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในเรื่องที่อยู่ที่ทางทำหากินของท่านด้วย ระยะนี้นะคะ ระวังอย่าสร้างศัตรู ระวังเรื่องคำพูด ระวังการถูกหลอกถูกโกง ระวังในเรื่องของการไปหลงเชื่อ มีคนมาหวังผลประโยชน์จากเรา และใครทำงานร่วมกับผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยต้องระวังจะมีปัญหา เพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องวางตัวดีๆนะคะ กับผู้หลักผู้ใหญ่ทางด้านการงานในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ ดาวการงานของชาวลัคนาราศีเมถุน คือดาวพระพฤหัสบดี ในด้านดีคือดาวพระพฤหัสบดีดวงนี้นะคะ โคจรอยู่ในตำแหน่งมั่นคงคือเกษตราธิบดี และยังเจอดาวคู่มิตรใหญ่ด้วยคือดาวพระอาทิตย์นะคะ เรียกว่าอาทิตย์เป็นมิตรกับครูทำให้เรื่องของการงานนั้นนะ จะมีคนเข้ามาคอยเกื้อกูล ส่งเสริมท่านอย่างเต็มที่ ท่านจะได้มิตรได้สังคมบริวารที่ดี เจอกัลยาณมิตรที่ดี และผู้ใหญ่เกื้อกูลท่านด้วยนะ จะไปติดต่อพูดคุยเจรจาก็ดูราบรื่น แม้ว่าจะมีภาระให้รับผิดชอบเยอะ อาจเป็นงานที่ทำแทนชาวบ้านเขาบ้าง หรือผู้หลักผู้ใหญ่ยัดเยียดงานมาให้ก็ได้ แต่มันจะมีความก้าวหน้าในบั้นปลาย ยิ่งท่านใดนะคะ อยู่ในช่วงของการสร้างผลงาน สร้างตำแหน่ง การสอบเอาตำแหน่งการเรียนต่อนะคะ อันนี้ถือว่าโอกาสมาถึงท่านแล้วนะ จะมีความสำเร็จเกิดขึ้น ท่านใดที่ว่างงานอยู่อยากจะสมัครงาน ก็รีบเลยนะคะ ก็เป็นช่วงโอกาสที่ดีเหมือนกันสำหรับคนที่จะไปสมัครงานนะคะ ในช่วงนี้ท่านอาจเจอบททดสอบนะคะ ความสามารถของท่านหลายด่านอยู่นะ แต่ดูแล้วเนี่ยมีความราบรื่นดี อาจจะเป็นงานที่อาจารย์บอกนะจะถูกโฉลกมากในเรื่องของการเงิน อาจมีงานโครงการโปรเจกต์ระยะสั้น หรือเป็นงานรูปแบบใหม่ไม้ท่านรับผิดชอบด้วย ทางด้านความรักคนโสด เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีเมถุนนะ เนื้อหอมมากๆ ใครๆก็อยากมาทำความรู้จักกับท่าน และมีความรักเข้ามาในช่วงนี้นะ อาจเจอกันเพราะเรื่องของการงาน หรือการติดต่อหรือมีคนกลางแนะนำเข้ามารู้จัก เพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะ ท่านต้องเช็คดูดีๆ ใช้เวลานิดนึงนะว่าเขาโสดจริงหรือไม่ ทางด้านคนที่มีคู่ครองแล้ว เป็นช่วงที่ความรักก็ไปได้ดี ต่างคนต่างมุ่งมั่นในเรื่องของการงาน หน้าที่ที่ตนเองรับผิดชอบ เรียกว่าช่วงนี้ต่างคนต่างขยันสร้างเนื้อสร้างตัว และอาจารย์ต้องขอขอบคุณจริงๆนะ ทุกกำลังใจเลยไม่ว่าจะเป็นการกดติดตาม กดกระดิ่งกด Subscribe กดแชร์นะคะ ฝากกดติดตามกันเยอะๆนะ และขออยู่เป็นครอบครัวที่น่ารักแบบนี้ต่อไปนะคะ หากอาจารย์ผิดพลาดพลั้งประการใดไปก็ให้อภัยซึ่งกันและกันด้วยนะ สวัสดีค่ะ